บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด บริษัทขายตรงสะดวกซื้อรายใหญ่ของเมืองไทยได้ฉลองความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในโอกาสครบรอบ เก้า ปีที่ไบเทคบางนา มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีการแนะนำและสาธิตสินค้าในเครือบริษัทมากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ พร้อมการแสดงวิสัยทัศน์และแนะวิธีการไปสู่ความสำเร็จด้วยเครื่องมือที่ช่วยให้การทำธุรกิจง่ายมากขึ้นโดยประธานกรรมการดรสมชายหัชรีละหา ทั้งอย่างได้รับเกียรติจากเลขาธิการสคบคุณนิโรจน์เจริญประกอบร่วมเป็นประธานเปิดงาน ในพิธีมีการมอบเข็มและโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งการจับแจกของรางวัลอาทิสร้อยคอทองคำ แอล ซี ดี ที วี และอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่า สอง ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตจากพาเมล่าบาวเดน ยิ่งยงยอดบัวงาม และเอกชัยศรีวิชัย ปิดท้ายงานมอบโชครางวัลใหญ่รถกระบะเชฟโรเลตและรถยนต์มาสด้าสอง สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์สอง เก้าเจ็ดห้า ห้าแปดห้าแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง